ผ้าเขาจะเป็นแบบนี้นะ เขาจะแบบมีความแบบ หนานิดนึงนะ หน้า 40 ตัวนี้ขาวให้ 65 ขายาว ขาวให้ 65 นะ ขาวให้ 65 นะ ผ้าจะเป็นแบบนี้ ขาวใครรับ ชื่อตามด้วยงองู ชื่อตามด้วยงองูได้เลย ขาวนะ หน้า 40 นะ ตัวนี้ หน้า 40 นะ ถ้าใครรับชื่อตามด้วยงองูเนื้อผ้าจะเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้ว่าเชิงม้วนเนื้อผ้าเขาจะมีความเล่น ลูกเล่นตรงนี้ ใครรับเอานะชื่อตามด้วยงองูจ้ะ ขายาวนะให้ 65ค่าใครรับชื่อตามด้วยงองู หน้าเขา 40 นะ หน้า 40 นะ ตัวนี้ขาวขายาว ใครรับชื่อตามด้วยงองูจะให้ 65 ชื่อตามด้วยงองูให้ 65 นะ ผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ใครรับนะ ชื่อตามด้วยงองูนะขาว ให้เซ็ต
ใจเย็น
65 ให้ 65จ้ะขอบคุณค่ะที่ติดตาม ตัวนี้น้องชม ตัวนี้น้องชมนะหน้า 42 ชมหน้า 42 นะ ตัวนี้น่ารักมาก ชมหน้า 42 นะ ไม่มีกระเป๋านะ ตัวนี้ให้ 85 ใครรับชื่อตามด้วยงองู ใครรับชื่อตามด้วยงองูจ้า ตัวนี้น้องชม ส่วนใหญ่ขายาวเขาจะเป็นสีสันนะทุกคน ขายาวเขาจะเป็นสีสันหน้าเขา42นะให้ 85 ขายาวหน้า 42ดูลายน่ารักมาก น้องแมว ใครรับชื่อตามด้วยงองู ใครรับชื่อตามด้วยงองู ตัวนี้น้องชม ชมสวยมาก ขายาวนะ ขายาว ต่อนะ สวยนะตัวเอง ให้85ขายาวให้85เสียงจะหายนะ ตัวนี้ห่วง ส่วนใหญ่จะเป็นสีสันนะขายาวอะ่ะ แต่ผ้าดีมาก หน้า42นะ หน้า42ตัวนี้ คาโก้ให้95ใครรับชื่อตามด้วยงองู เป็นกระเป๋ากล่องแบบนี้นะ เป็นกระเป๋ากล่องใส่ขวดน้ำได้ เป็นกระเป๋ากล่องใส่ขวดน้ำได้ค่ะ หน้าเขา42นะให้95ใครรับชื่อตามด้วยงองู ใครรับชื่อตามด้วยงองูนะ เป็นคาโก้ เป็นคาโก้ขายาวแค่กางเกงก็เกินคุ้มแล้วทุกคน แค่กางเกงก็เกินคุ้มแล้วนะ ลายน่ารักมาก ใครรับเอานะ หน้า42ใครรับชื่อตามด้วยงองูจ้า ใครรับชื่อตามด้วยงองู ลายน่ารักมาก คาโก้นะ ตัวนี้ เป็นงานคาโก้นะคะ คาโก้มันจะแบบว่า ถ้าใครแบบเล่นงานคาโก้จะรู้ ว่ามันแบบว่าแพงนิดนึง ตัวนี้เขียว ขาสั้นยังมีนะจ๊ะ แจ้งได้ ตัวนี้เป็นคาโก้นะ เขียวคาโก้ ลายน่ารัก คาโก้ตัวนี้มีเขียวกับชมพูนะหน้าเขา42คาโก้ลายนี้มีเขียวกับชมพูหน้าเขา42ใครรับชื่อตามด้วยงองูได้เลยใครรับชื่อตามด้วยงองูให้95นะถ้าเป็นคาโก้กระเป๋ากล่องจะให้95นะทุกคนแค่กางเกงก็โคตรคุ้มแล้วใครรับเอาไปนะชื่อตามด้วยงองูชื่อตามด้วยงองูตัวนี้จะมีเขียวกับชมมีเขียวกับชมนะลายน่ารักมากเป็นแบบกางเกงงานกระเป๋ากล่องนะทุกคนใครเอาก็เอานะ ชื่อตามด้วยงองูจ้ะ เอวเท่าไหร่เอว40เอว40สะโพก42จ้ามาตรฐานเอว40สะโพก42ค่ะตัวเองถ้ารับชื่อตามด้วยงองูได้เลย สวยๆคาโก้นะลายนี้คาโก้คาโก้แค่กางเกงคาโก้นะก็คุ้มแล้วนะสำหรับพารานี้สำหรับพารานี้เขามีเขียวกับชมพูนะเขามีเขียวกับชมนะตัวนี้ใครรับชื่อตามด้วยงองูตามด้วยสีได้เลยชื่อตามด้วยงองูแล้วตามด้วยสีได้เลยจ้า ขายาวแบบใส่แบบเท่ๆ ขายาวแบบใส่แบบเท่ๆมีกระเป๋ากล่อง ใครชอบเอานะชื่อตามด้วยงองูนะให้95พารานี้ไม่แพงนะเพราะเขาเป็นงานคาโก้เขาเป็นงานคาโก้ไม่แพงจ้า ไปต่อนะเผื่อถูกใจอะไร ตัวนี้แดง ใครอยากดูขาสั้นบอกนะ ตัวนี้แดงค่ะ ตัวนี้แดง หน้า42นะ หน้า42ให้85ไม่มีกระเป๋านะตัวนี้ หน้า42ให้85ใคร รับชื่อตามด้วยงองูใครรับชื่อตามด้วยงองูตัวนี้ขายาวนะคะขายาวนะลายน่ารักมากน้องแมวลายน้องแมวหน้าเขา42นะให้85หน้า42ให้85ดูขาสั้นได้จ้าเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้ ขาสั้นจะเหลือโทนเข้มนะตัวเองอก40โทนเข้ม ไปต่อค่ะ เอว40สะโพก42นะผ้าดีมากผ้าอย่างดีเลยตัวนี้เขียวหน้าเขา42นะให้95ให้95ทั้งเซ็ตงานอย่างสวยเลยใครรับเอานะชื่อตามด้วยงองูใครรับชื่อตามด้วยงองู เนี่ยลายน่ารักกระเป๋านี่คือใส่ขวดน้ำเล็กได้เลยนะขวดน้ำเล็กได้เลยเป็นคาโก้ถ้าเป็นกางเกงคาโก้อะค่ะเกงอย่างเดียวก็แบบว่า โคตรคุ้มแล้วนะราคาพาราเนี้ย ใครรับเอานะสวย แบบว่าไม่ยืดไม่ย้วยด้วยผ้าเขาอะผ้าเขาไม่ยืดไม่ย้วยด้วยทุกคนใครชอบเอานะคาโก้ คาโก้ให้95ใครรับชื่อตามด้วยจอจานจ้ะชื่อตามด้วยจอจานนะ ชื่อตามด้วยจอจานสวยนะ งานขายาวส่วนใหญ่จะเป็นสีสันทั้งนั้นเลยทุกคน เขาจะเป็นสีสัน สีสวยเนี่ยเปิดให้ดู คาโก้ คาโก้นะ นี่คาโก้จ้า หน้า42นะ หน้า42คาโก้ เนี่ยเกงกระเป๋ากล่อง หน้า42คาโก้ตัวนี้แดงแดงหน้า42คาโก้นะให้95ใครรับชื่อตามด้วย จอจาน ชื่อตามด้วยจอจานจ้าคาโก้นะตัวเองมันไม่แพงนะ เป็นงานกระเป๋ากล่อง เนี่ยกระเป๋ากล่อง ใส่ขวดน้ำได้เลย เท่ๆใครแบบสายแบบเท่ๆสายลุยๆเอาไปนะ ชื่อตามด้วยจอจานจ้ะ ชื่อตามด้วยจอจาน ขายาวช่วงเนี้ยหายากนะทุกคน ขายาวอ่ะหายากนะช่วงเนี้ย พี่ก็เพิ่งได้มานะแล้วเข้ามาก็คือแบบส่วนใหญ่จะเป็นสีสันเลย เป็นแจ๊ส ชมน้องชม ขายคาโก้ก่อนนะ ตัวนี้คาโก้จ้ะ กระเป๋ากล่องนะ คาโก้กระเป๋ากล่อง น้องชม หน้าเขา42นะหน้า42นี่น่ารัก ชมใครเป็นทาสน้องแมว ใครเป็นทาสน้องแมวเอาไปนะหน้า42คาโก้หน้า42คาโก้ใครรับชื่อตามด้วยจอจานใครรับชื่อตามด้วยจอจานจ้ะ ชื่อตามด้วยจอจานนะ ไปต่อดูดิลายน่ารักมาก ชมพูนะชมพูชมพูมี2ลายนะใครชอบ แจ้งได้ อันนี้อีกลายหนึ่ง หน้า42นะคะ นี่ลายน่ารัก หน้า42นะคาโก้นะ หน้า42คาโก้ นี่งานกระเป๋ากล่องนะงานกระเป๋ากล่องนะ ชื่อตามด้วยจอจานนะคะคาโก้ให้95หน้าเขา42นะเป็นคาโก้เอว40สะโพก42คาโก้คาโก้กระเป๋ากล่องนะชมพูชมพูเซตนี้ให้95นะใครรับเอาไปใครรับเอาไปชื่อตามด้วยจอจานชื่อตามด้วยจอจานจ้า อยากดูงานไหนแจ้งนะเดี๋ยวไปให้ขาสั้นเหลือไม่เยอะนะเหลือแต่โทนเข้ม เดี๋ยวเซลให้ ตัวนี้เขียว เขียวขายาว เขียวขายาวไม่มีกระเป๋านะตัวนี้ ขายาวตัวนี้ไม่มีกระเป๋า ให้ 75ใครเอาเอาเลยให้75หน้า42หน้า42นะตัวนี้ขายาวไม่มีกระเป๋า นิ่มยืดใส่สบาย นิ่มยืดใส่สบายตัวนี้ใครรับชื่อตามด้วยจอจานให้75ชื่อตามด้วยจอจานตัวนี้ให้75จ้าเป็นเขียวนะเขียวไม่มีกระเป๋านะงานไม่มีกระเป๋าขายาวหน้าเขา42หน้า42นะตัวนี้ขายาวให้75ใครรับอัปโรยให้75ยังสวย ขายาวนะคะแค่กางเกงอย่างเดียวก็คุ้มแล้วจ้าแค่กางเกงอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว มีใครเอาอีกไหม เดี๋ยวไล่ขายาวก่อน ขาสั้นมีนะใครจะให้วนขาสั้นแจ้งได้ ใครจะให้วนขาสั้นแจ้งได้ ตัวนี้ขายาว นี่ หน้า42นะ คาโก้ หน้า42คาโก้จ้าหน้า42คาโก้ให้95ใครรับชื่อตามด้วยจอจานใครรับชื่อตามด้วยจอจานกางเกงเป็นกระเป๋ากล่องแบบนี้กางเกงเขาจะเป็นกระเป๋ากล่องแบบนี้นะตัวเอง หน้าเขา42หน้า42นะลายน่ารัก หน้า42เป็นม่วงนะใครรับชื่อตามด้วยจอจานใครรับชื่อตามด้วยจอจานจ้า เอานะเอานะคาโก้มีมาไม่บ่อยนะตัวเอง คาโก้มาไม่บ่อยนะ อยากดูงานไหนแจ้งนะคะ เหลือแต่ขายาวเยอะ ไม่มี FC ขายาวเลยเหรอ ตัวนี้คาโก้แดง คาโก้แดงนะ ลายน่ารักมากหน้า42นะคาโก้แดง คาโก้แดงหน้า42ดูลายก่อนน่ารัก ลายน่ารักจ้าปิดลายไว้ก่อนปิดลายไว้ก่อน <laughs> หน้า42นะคาโก้ให้95ใครรับชื่อตามด้วยจอจานใครรับชื่อตามด้วยจอจานน่ารักทุกคน เอาคาโก้ไปใส่มั่งน่ารัก หน้า42นะตัวนี้ หน้า42งานสวยจ้ะ คาโก้นี่แบบว่า ลายสีสันทั้งนั้นเลยทุกคน ไล่คาโก้ก่อน ตัวนี้ น่ารักมาก หน้า42นะเป็นงานคาโก้ หน้า42งานคาโก้กระเป๋ากล่อง ใครรับเอานะชื่อตามด้วยจอจานให้95ชื่อตามด้วยจอจานให้95จ้ะ ลายนี้น่ารักมาก ลายนี้มีเซตเดียว ใครรับเอานะชื่อตามด้วยจอจาน ลายน่ารักมาก เหลือแต่งานขายาวแล้วนะทุกคน ขาสั้นมีอยู่ แต่มีไม่เยอะ ใครอยากให้วนแจ้งได้ ตัวนี้ส้ม ส้ม ส้มคาโก้กระเป๋ากล่อง ลายอย่างน่ารักเลย นี่ หน้า42นะ หน้า42คาโก้ให้95หน้า42คาโก้ให้95จากใครชอบเอาไปเลย ชื่อตามด้วยจอจาน ชื่อตามด้วยจอจานจ้าคาโก้กระเป๋ากล่อง คาโก้ กระเป๋ากล่องน่ารัก ใครรับเอานะให้95ใครรับพิมพ์ชื่อตามด้วยจอจานจ้า ชื่อตามด้วย ชื่อตามด้วยจอจานได้เลยคาโก้ โอ้ยขายาวเหลือเยอะ ขายาวเหลือเยอะแน่ดูอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลย ดูงานไหนแจ้งได้นะ หน้า42เป็นงานคาโก้ หน้า42งานคาโก้จ้า หน้า42งานคาโก้กระเป๋ากล่องจะยับนิดหนึ่งเพิ่งแกะ กระเป๋ากล่องนะใครรับเอานะให้95 95คาโก้ให้95นะ ให้95จ้าคาโก้อย่างสวยเลย ทั้งเซ็ตนะตัวเองทั้งเซ็ตนะ ใครรับชื่อตามด้วยจอจานได้เลยใครรับชื่อตามด้วยจอจานจ้า ไปต่อ ขายาวจะเป็นสีสันซะเยอะนะ ตัวนี้ชมพู ชมพูคาโก้ นี่ ลายน่ารักหน้าเขา42นะ หน้า42นะทุกคน หน้า42กระเป๋ากล่อง หน้า42กระเป๋ากล่องนะหน้า42กระเป๋ากล่องทั้งเซตให้95ใครรับชื่อตามด้วยจอจานใครรับชื่อตามด้วยจอจานจ้างานน่ารักมาก ชมพูนะชมพูมี3ลายนะทุกคน ชมพูมี3ลายนะ ใครอยากให้วนขาสั้นแจ้งนะ เนี่ยชมพูตัวนี้สวยมากนะ ตัวนี้